สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ อยู่กับช่องกัน Channel นะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ map ที่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเคยเห็นนะ เป็น map แบบการแข่งรถนะครับ เขาเรียกว่า map ที่นี้ชื่อว่า Car Dealership Tycoon นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เคยฟาร์มผมฟาร์มไปคร่าวๆ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่70,000นะครับ แล้วก็รถคันนี้นั่นเองนะครับ นะรถคันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับ แต่ผมจะเล่นเป็น EP นะครับ น่าจะมีหลาย EP แน่นอนครับเกมนี้ เพราะที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ย มันมีอันนี้อยู่ครับ รถโคตรเท่เลยนะครับ รถนี้นะครับ วิธีการเก็บรถถ้าอยากได้รถนี้นะครับ ทุกคนเห็นช่องที่เป็นการรางวัลไหม ตอนนี้ผมมีอยู่15นะครับ รถอันนี้นะครับวอเช่หรืออะไรก็ไม่รู้นะผมอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ อันนี้250อันนี้1,000นะครับ แต้มนี้3,000อันนี้7,000นะครับ อันไอฤดูกาลเนี่ย ผมต้องได้มันให้ได้นะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมจะทันหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะทุกคน แต่ตอนนี้นะครับผมขับรถอยู่นะเพื่อให้ได้เงินนะครับ แล้วนี่นะครับคือโชว์รูมรถของผมนะครับ ด้านซ้ายมือทุกคนเห็นไหมนี่ครับโชว์รูมรถผมเองนะ โอ้รถอะไรวะอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอออัปเดตใหม่ดีอะโอ้มีรถให้ตั้งด้วยไม่ต้องการเงินนะตอนนี้ผมยังไม่ต้องการเงินนะครับ นี่ตรงนี้ก่อน อยากสร้างรถคันใหม่แล้วอันนี้ปะจะสร้างมาทำไมเนี่ยโต๊ะผมก็ไม่เข้าใจนะ สร้างแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับใครอยากได้รถซื้อเลยนะครับรถแพงๆแพงๆอะไร แพงมากเลยช่างก่อนครับ เดี๋ยวเราไปแข่งกันต่อเลยดีกว่านะครับ มันมีสนามด้วยให้เลือกด้วยนะครับทุกคน เป็นสนามหลายสนามเลยนะครับ โอ้สนามสวยมาก เอาสนามนี้แล้วกันสนามนี้แบบสั้นสุดละฟาร์มง่ายสุดละ มาเลย มาคันนี้ เริ่มการแข่งนะครับ ทางประมาณนี้นะครับไม่รู้มันจะยาวไหมโอ้รถอย่างนี้ใครมันจะไปชนะทุกคน โอ้โห มา พร้อมแล้ว เริ่มเลยแล้วกันนะ ไปเลยวู้ ก็ประมาณนี้นะครับว่าผม นะ ทำไมยาวจัง โอ้ และที่สองก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย6รางวัลว่ะรอบนี้ เล่นเส้นทางยาวก็อย่างนี้นะครับ เฮ้ยฟาร์มคุ้มดีนะ เดี๋ยวเราจะเอาหลายสนามเลย สนามนี้ไหมไม่เอาอะใช้ไปแล้วนะครับ อ่ะ สนามนี้ไม่เคยเริ่ม เอาคูณ1พอนะครับ คูณ3น่าจะไม่ไหวว่ะ แข่งได้10คนใช่ปะ รถใครวะ ชอบรถเขามากเลย ปาแข่งกันต่อเหอะ ไปเริ่มละ ไปไป อู้สนามนี้ไม่ค่อยเคยแข่งนะผมเคยเล่นอยู่แป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหสนามนี้ คือแบบ โอ้ย อย่างนั้นละ โอ้ที่หนึ่งเฉยเลย หรือมันมีแค่คนเดียวอยู่แล้ววะไม่รู้อะ โอ้ย อะไรครับเนี่ยมันขึ้นยากโอ้โห แป๊บนึง ยากอะทุกคน โอ้ยอันนี้คือยอมรับว่ายากจริงนะ มันมีกี่คนเนี่ย ไม่ใช่มีแค่คันเดียว มีคันเดียวอยู่แล้วไอคนเมื่อกี้มันออกไปแล้วใช่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเรา บาน โอเค จะชนะแล้ว เราใต้อุโมงค์ แล้วก็ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย สนามมีให้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกเหรอ ถ้ามี5ตา น่าทานนะ มันเหมือนได้เยอะขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ อยู่มา10 นาทีได้อยู่นี่เหรอ3 ชั่วโมงได้โอ้โหแพงจริง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมต้องมาแข่งคันนี้ อ๋อมาสูสีกันละ ไปกันเลย ดูสนามครับผมไม่ค่อยชอบสนามนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาแซงผมได้แหละ รถแรงจริง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมัน โอ้ย อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละ แซงมาแล้ว ไม่รู้ผมจะชนะหรือเปล่านะ เฮ้ย รถนี่คือแบบ รถสวยมากเลยนะผมชอบดีนะครับ เกมนี้ผมชอบไอ้ตรงที่รถเนี่ยมันมีอีเวนต์นี่ไงผมก็เลยเข้ามาเล่นสักนิดนึงครับผมเห็นตั้งแต่ผมเข้าเล่นมาเล่น Roblox ใหม่ๆนะแต่ผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ รอบนี้ไม่ตายหรอ เริ่มชินละ เสียงทีวีข้างนอกนะครับถ้าคนได้ยินก็ขอโทษกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตัดต่ออะไรให้มันไม่มีเสียงอะไรเข้ามาก่อนนะครับ มาต่อเลย แล้วคนที่มันตามมาอยู่ไหนวะ น่าจะรอดแล้วมั้ง รีบไปดีกว่า รอดสะพานก็จะชนะเอาใช่ปะ ไป เฮ้ย12แค่2ตานะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอาเยอะๆเลยรอบนี้หลายตาเลย มาดูกันว่าผมนะครับจะได้อะไรกันนะครับ เหมือนได้เยอะขึ้นได้เยอะขึ้นนะ เดี๋ยวความชนะของผมนะครับ ฟาร์มสิ หลังจากที่ผมฟาร์มมา80แล้วนะครับเร็วมากเลยนะครับ อย่างนั้นแหละ ช้ามาก เหมือนถึงเพื่อนอะ <laughs> ผมเปลี่ยนสนามเล่นดีกว่านะครับ สนามนี้ยาวนะครับ แลกไปละ เอาสนามแบบสั้นๆเหมือนเดิมดีกว่าไหม สนามเนี้ยเหมาะสุดละ มา พอละ ไปเถอะ เดี๋ยวผมจะจบคลิปนะเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับ ไปละ มา ไปเลยครับ ปึ๊บไปเลยวู้ เฮ้ยเส้นชัยเร็วจัง โอ้ ได้แค่สองปิดคลิปเปิดทุกคน คลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องกัน Channel ด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้า ว้าว